นุกเผยชีวิตในห้องตะกั่วขณะเข้ารับการรักษามะเร็ง งานนี้ต้องส่งกำลังใจให้กับสาวนุกสุทธิดากันอย่างรัวๆเลยล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เธอนั้นได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยนะคะ หลังจากที่ทราบข่าวว่าตอนนี้ตัวเองนั้นป่วยเป็นมะเร็งค่ะ เธอก็ได้ออกมาเผยว่าในตอนนี้มะเร็งไทรอยด์นั้นลุกลามไปแล้ว 17 จุดทั่วร่างกาย แต่เธอนั้นต้องเข้ารับการรักษามะเร็งด้วยการกลืนแร่ โดยล่าสุดนะคะ สาวนุกก็ได้โพสต์คลิปค่ะ ขณะที่ตัวเองนั้นต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ผ่านทางช่องนุกแฟมิลี่นะคะของตัวเอง ซึ่งห้องนี้มีฉากกั้นตะกั่วค่ะ ไม่สามารถเจอผู้คนได้ โดยวันแรกยังยิ้มได้ วันที่2เริ่มมีอาการข้างเคียง ทั้งเหงาให้ใครมาเยี่ยมไม่ได้ กินไม่ค่อยได้ จะอาเจียนหนาวมีอาการแย่ๆ พร้อมทั้งเสียงที่สั่นเครือเลยล่ะค่ะบอกคิดถึงคุณแม่มากๆ เพราะเวลาไม่สบายคุณแม่จะคอยดูแล วันที่3เสียงหายคลื่นไส้อาเจียนคิดถึงบ้าน สาวนุกบอกด้วยนะคะว่าจะพยายามเข้มแข็งผ่านตรงนี้ไปให้ได้ วันที่4กลับมาสดใสอีกครั้ง อาการดีขึ้นตามลำดับ เตรียมไปตรวจตะกั่วในร่างกายว่าพร้อมจะออกไปพบเจอผู้คนข้างนอกได้แล้ว เพื่อออกไปพักฟื้นที่อพาร์ตเมนต์ของโก้ธีรศักดิ์เพื่อนซีโดยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนที่เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ที่ออกค่าใช้จ่ายให้ และขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ เรียกได้ว่างานนี้นะคะ บรรดาแฟนคลับแล้วก็เพื่อนพ้องในวงการต่างส่งกำลังใจให้กับสาวนุกกันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ ทางเราก็ขอเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ส่งกำลังใจให้กับสาวนุกให้หายป่วยโดยเร็ววันค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ